สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับข่อย Kelly Farm เมียฝรั่ง USA นะจ๊ะเนาะ อันชีวิตที่จำเป็นต้องเดินทางกับสามีเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ก็เดินทางไปเฮ็ดงานกะโอ้ไปนำรถพี่น้องเมื่อยหลายตอนนี้ ชีวิตจิตใจพ่อใหญ่ ข่อยเลยก็คือ แคมปิ้งเนาะจ๊ะเนาะแคมปิ้งไปเรื่อยๆแคมปิ้งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะก็เลาะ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 อารัดที่ข่อยอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่ข่อยเลามักแคมปิ้งเป็นชีวิตจิตใจพี่น้อง อัน ข่อยก็เลยต้องจำเป็นต้องแบบว่าตามใจเลาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ในป่าแคมปิ้งจังซี่บ่แม่นบ่ได้เสียเงินเด้จ้ะพี่น้องได้เสียจ้ะอันคันจอดทันมีน้ำมีไฟจังซี่ก็1คืนกะ35ดอลลาร์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องคันถ้าเกิดว่ามองวิวอีหยังว่าสิสวยงามอีหยังแน่นี่ก็เป็น45ดอลลาร์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะต่อวันเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะชีวิตพ่อใหญ่ข่อยเลามักจังซี่จ้ะเลามักแบบชีวิตแคมปิ้งจังซี่แหมจ้ะ เฮาก็จำเป็นเฮาก็ต้องได้แบบว่าตามใจเขาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ฝรั่งเขามักกะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะอันว่า เป็นหยังชีวิตฝรั่งเขาคือจังมักแคมปิ้งในป่าในเขาในอิหยังสิพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็มามื้อนี้ก็สินอนอยู่นี่นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้คืนในป่าเดี๋ยวข่อยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เนาะจ้ะเนาะว่าบรรยากาศแคมปิ้งหรือว่าอันพวกฝรั่ง เขาแคมปิ้งกันเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะพี่น้องคิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้อจ้ะคุณไก่คิดฮอดเด้อจ้าคิดฮอดเด้อจ้ะ พินคิดฮอดเด้อ สุผู้สุคนเด้อจ้ะน้องราตรีน้องป้อมกับป้อมหนึ่งอยู่เมืองไทยก็มีเด้อจ้าป้อมป้อมมาเด้อป้อมแคมปิ้งพ่อใหญ่อุ้ยมักหลายมักแคมปิ้งนี่โอ้ยเมียเนี่ยผัดมัก ไปช้อปปิ้งห้างเดอะมอลล์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผัวผัดมักแคมปิ้งในป่าในเขาพี่น้องห้างเทียก็บ่เข้ากันแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมต้องจำเป็นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเขามักเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องโอเคไปสิถ่ายเบิ่งวิวเบิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะไปนำกันจ้า มื้อนี้พากันมาแคมปิ้งพี่น้องในโคกในป่าพี่ละมื้อนี้ ยายแปดมาหาคุยเล่นนำหมู่พี่น้อง วันนี้อยู่ในป่านะคะ บรรยากาศแคมปิ้งพี่น้อง ชมบรรยากาศจ้า ตรงนี้ที่มันมักมาแคมปิ้งสิเนาะพี่น้องฝรั่งแหม พาข่อยเก่าแต่ในป่าในดงแหมพี่น้อง พ่อใหญ่แหมโอ้ข่อยละเงิดหลาย ดอกไม้ บรรยากาศแคมปิ้งจ้ะพี่น้อง งามคักแต่พี่น้อง ป่าดอกไม้คักๆพี่น้อง ฝรั่งเต็มอยู่ พากันมาแคมปิ้งพี่น้อง สะออนบ่พี่น้อง ป่าดอกไม้คักๆ คันบานเบิดนี่คือสิงามเนาะพี่น้อง
Amazing. Get down. Wait, okay.